สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้มกกอกนะคะ มาถึงแล้วนะอู้สวนกล้วยสวนกล้วยหอมทองพี่น้องอันนี้ นี่นะ มาถึงแล้วนะคะ อันนี้เขาปลูกอะไรค่ะ โอ้ยทำไมเขาไอ้นี่จังเลยอ่ะ เมื่อกี้เพิ่งผ่านสวนทุเรียนมา อันนี้ข้าวโพดนะคะเขาใช้ระบบนี้นะ ระบบน้ำหยดนะคะ อืม เป็นน้ำบาดาลเนาะ
ทาง ทางที่เรามาเครียดแบบนี้
อืม
เอาพวกเข้ามา
เอารถพ่วงเข้ามานะคะ
ข้าวโพด
มันคันอัน
มันก็ได้ข้าวโพดก็ได้เอาเอา
เขาเขา
เอาถั่วดินก็ได้
เขาเจาะน้ำอ่ะเนาะ ดินเหมือนจะไม่มีมันปลูกอะไรไม่ได้ ดินแบบ เหมือนลูกรัง <coughs> เหยียบจักรยานย้ายซะเนาะ <laughs> ปลูก ปลูกทุกอย่างเลยอ่ะ นี่ข้าวโพด นี่มันสำปะหลังจ้ะ อันนี้อะไรอ่ะ ต้นกฤษณาเหรอ อ๋อ
เกี่ยวก็ได้
นี่มันมันเทศ
เจาะบาดาลเนาะ
เขาเจาะบาดาลเห็นไหม เนี่ย โอ้โหทาง คือถ้าไม่มีที่กลับรถคือจบ <laughs>
จอดไม่มีแล้ว
อันนี้มันเทศ อันนี้ข้าวโพด นะ โอ้เขาทำกันทั้งหมู่บ้านเลยนะนี่ นี่เขาเจาะน้ำแบบนี้ค่ะ
สวนยางก็ได้นะ
สวนยางก็มีนะคะนุ่น
ทุเรียนก็ได้
อุ้ยอันนี้ข้าวโพด
มีกายนี่แหละเข้ามานี่ซอยนี่
อืม ไม่ได้มาลึกขนาดนี้ มาอยู่ตรงสวนทุเรียน นี่ข้าวโพด ปลูกข้าวโพดแล้วก็ปลูกมัน <laughs> สวนคือ เส้นทางจะมาขึ้นของ นี่สวนทุเรียนเนี่ย
สวนสามอันนี้โซลาร์เซลล์
นี่ใช้ โซลาร์เซลล์หุ้ยทำไมใช้แผงเยอะจังเลยอ่ะ
แรงดันน้ำมันแรง ปั๊มใหญ่นะ
สามแผงก็น่าจะได้แล้วแหละ ใช้ซัมเมอร์
ใช้ มันใช้น้ำเยอะมั้ง
น่าไม่น่าจะใช้ไม่น่าจะเป็นมันอาจจะไม่ใช่แผงนาโนก็ได้ เนี่ยเขาก็ ไอ้นี่กันหมดอ่ะใช้โซลาร์เซลล์กันหมด
ดินแดงเนาะ
อืมดินเหมือนจะปลูกอะไรไม่ได้นี่มึงแม่พี่น้อง
ดินแดงดินลูกรัง
เนี่ยสวนทุเรียนเนี่ย จังหน่อยกะ
เพิ่งรู้
สวนทุเรียนเยอะมากนี่นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่นี่ แต่มันทรงพุ่มดีจังเลยเนาะ ฝั่งนี้ก็ทุเรียนนะ
ม่วงม่วงม่วงตุ๊ก
ปุ๊บปุ๊บปั๊บ นี่อันนี้ก็ทุเรียน
เราพวกแล้วนะ
โอ้โค้งโค้งโค้ง ทางก็แคบจังเลยถึงที่แล้ว เห็นไหม กระสอบ เนี่ย ได้ไหม โอ้ <gasps> ทางเอ้ย เอารถใหญ่มาก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ เนี่ยเขาไม่เก็บฝักเลยนะ เขาปลูกแบบใหม่เลย เขาตัดทั้งต้นทั้งฝัก พร้อมกันสับ แล้วก็ไอ้นี่เลย
พันก็ลูก
<coughs> กำลังเดินไปดู ที่ จะไปขึ้นเนาะ อันนี้ ที่เห็นฟ้าฟ้าที่เห็นนี่เนี่ย เรียงเรียงกันอยู่ก็คือกระสอบ ข้าวโพดสับนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ต้องไปขึ้นตั้งแต่นู่นน่ะนู่น ข้างในนู่นน่ะ ไม่รู้ว่า ดูว่ามีที่กลับรถหรือเปล่า นี่ก็น่าจะเป็น คนงานขึ้นของ มาถึง เช้าพอดีอะนะคะ หกโมง ครึ่ง <coughs> อืม เก็บเกี่ยวแล้วก็ปลูกใหม่ เก็บเกี่ยวแล้วก็ปลูกใหม่เลยนะคะ ที่แถวนี้ทำไม ก็มันขึ้นอยู่กับน้ำด้วยแหละเนาะ ดินเหมือนจะเหมือนจะปลูกอะไรไม่ได้พี่น้องดินจะเป็นเหมือนดิน ลูกรังอะ คล้ายๆลูกรังอะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้นะคะ ถึงจุดหมายแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ